สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็จะมาทำการฉีดพ่น ธาตุอาหารเสริมให้กับทุเรียนอีกนะครับ อย่างของผมเนี่ยที่ผมใช้งานอยู่เลยเนี่ยถ้าเป็นหน้าแล้งเนี่ยประมาณที่ผมใช้ก็คือระยะเวลาประมาณ 10-15 วันนะ ผมถึงจะฉีดนะครับครั้งหนึ่งนะครับคือห่าง 10-15 วันนะช่วงหน้าแล้งแต่ช่วงหน้าฝนเนี่ยพอดีผมได้ ไปเดินดูและต้นทุเรียนผมนะค่อนข้างพอมาหน้าฝนฝนตกชุกเยอะเนี่ยทุเรียนค่อนข้างที่จะมีใบเหลืองเยอะนะครับก็คือใบอ่อนอ่ะใบอ่อนแตกออกมาจะเป็นสีเหลืองเยอะนะครับผมก็จะใช้ขยับล่นเข้ามานะก็คือผมจะฉีดทุก 7-10 วันนะครับก็แล้วแต่นะมันไม่ได้ตายตัวนะไม่ใช่7วันเป๊ะๆทุกครั้งนะครับ 7-10 วันนะก็คือขยับให้มันใกล้เข้ามานะครับเพราะว่า ช่วงที่ ใบมันเริ่มเป็นใบอ่อนใบมันเริ่มกลางใบมันเริ่มสะสมอาหารเนี่ยผมจะฉีดผมจะเน้นช่วงนั้นนะครับเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยยังไงเนี่ยทุเรียนของท่านก็จะแตกใบอ่อนอยู่แล้วนะครับแตกใบอ่อนอยู่แล้วนะครับ ก็คือผมจะฉีด แร่ธาตุเข้าไปให้เขาสะสมอาหารนะครับพอใบเขาเริ่มแก่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเขียวไปเองนะ อันนี้คือวิธีการแก้ปัญหาของผมนะในส่วนของทุเรียนหน้าฝนที่มันมีอาการใบเหลืองนะครับมันมีอาการใบเหลืองคือที่ผมสังเกตแล้วเนี่ย ประมาณ 70-80% เลยอ่ะของผมอ่ะที่มันเจอใบเหลืองอ่ะมีแค่น้อยน้อยน้อยต้นจริงๆครับที่ไม่เป็นใบไม่เป็นใบเหลืองคือเขาอาจสะสมธาตุอาหารดินเขาอาจจะ สมบูรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ว่ายังมีต้นอื่นนะยัง ส่วนใหญ่อะต้นส่วนใหญ่อะก็ยังใบเหลืองอยู่นะครับก็อย่างที่ผมบอกนะในที่สวนที่ผมปลูกทุเรียนตรงนี้มันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับแล้วก็มันจะหนักไปทางทรายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้พวกแร่ธาตุต่างๆเนี่ยมันจะไม่ เยอะเหมือนกับ คลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยไปถ่าย ดิน <laughs> ดินก้นสระที่ขุดออกมานะที่ขุดออกมาปลูกนะ ชุดนั้นอ่ะจะ ผมจะไม่ได้เสริมแร่ธาตุเลยมันจะสมบูรณ์นะครับเพราะว่า ดินมันมีหินมีแร่ธาตุค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าดินร่วนปนทรายเนี่ย ผมว่าแทบจะเหมือนกันนะคือธาตุอาหารเขาจะน้อยมากนะครับเราต้องบำรุงดินให้เยอะนะครับ เราต้องบำรุงดินให้เยอะอย่างของผมที่ผมบอกนะครับ ที่ผมใช้อยู่ก็มีโดโลไมต์นะครับแล้วก็มี พวกฮิวมิกนะครับฮิวมิกน้ำฮิวมิกผงนะครับ แล้วก็มีพวกเสริมพวกแร่ธาตุรวมนะครับแร่ธาตุรวมต่างๆนะ วันนี้นะครับ ก็จะมา ฉีดนะครับทำการฉีดนะครับ ถึงรอบ7 ถึง 10 วันนะถ้าก็จะมาทำการฉีด ที่ผมจะเสริมให้เขาก็อย่างที่บอกครับ เนื่องจากใบเหลืองมันเป็นอาการขาดแร่ธาตุนะครับ แต่ว่าเรา เจาะจงไม่ได้นะครับ ว่ามันขาดตัวไหน เพราะฉะนั้นเราก็จะเสริมไปเลยนะครับ <coughs> หลักๆที่ผมมีก็คือ <coughs> ตัวสาหร่ายนะครับ ตัวสาหร่ายที่ผมบอกนะ ว่าเป็นตัวช่วยในการนำพาอาหาร ไปเลี้ยงต้นนะครับ แล้วก็จะมีพวกแมกนีเซียมนะครับ มี สังกะสีนะครับ มีแคลเซียมโบรอนนะครับ พวกนั้นแล้วก็มันจะมีพวก แร่ธาตุรองแร่ธาตุอื่น ๆนะครับ ที่มันไม่มี ในปุ๋ยเคมีด้วยนะ มีพวกนั้นด้วยนะครับ เสริมเข้าไปแล้วก็จับใบนะครับ เพราะว่าหน้าฝนมัน จับฝนมันหน้าฝนมัน มีหยดน้ำจับที่ใบทุเรียนเราเยอะนะครับ เพราะว่ามันมี แล้วก็ อย่างที่บอกนะ คือปลูกทุเรียนนะครับ หน้าฝนเนี่ยก็คือต้องหมั่นไปดูต้นทุเรียนของท่านนะ เพราะว่าอย่างที่บอกครับผมอย่างที่คลิปที่ผ่านมาผมเคยเจอโรคนะครับ ก็คือโรค ลาสนิมหรือใบจุดสาหร่ายนะ ซึ่งหน้าแล้งไม่มีเลยนะครับ หน้าแล้งผมไม่ค่อยได้ฉีดยา อะไรเลยนะครับ แต่ว่ามาเจอช่วงหน้าฝนเยอะครับ เจอช่วงหน้าฝนเยอะเลย พวกเชื้อรานะ เพราะว่าความชื้นมันเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องสังเกตนะครับเอานะครับ ต้องสังเกตต้นทุเรียนที่ท่านปลูกเอานะครับ ว่ามันมีอาการเป็นอย่างไรนะครับ เพลี้ยนะครับ ก็จะมี ลักษณะเป็นยังไงนะครับ เพลี้ย อะไรเพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่นเพลี้ยหอยอะไรพวกนี้มันก็มีเยอะนะครับ ก็ ต้องปลูกทุเรียนต้องหมั่นดูแลนะครับ ก็คือหมั่น ไปดูแลเขานะครับหมั่นตรวจสอบเขานะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ